ว้าว
ทำไมถึงพูดอย่างนี้แหละไอ้คนคุก
พ่อมึงอะ
แม่มึงเหรอวะ
ขอบคุณครับรางวัลน้ำใจครับขอบคุณมากครับขอให้รวยขอให้รวย
ตั้งแต่บอกร้านไม่ให้แลกเหรียญนี่มีแบงค์มาเว้ย
ขอบคุณมากครับขอบคุณให้มา20 บาทขอให้กลับไป20 ล้านนะครับ
โอ้โห
ครับ
อวยพรดีซะด้วย
เฮ้ยอวยพรก็แค่นั้นแหละ20 ล้านน่ะลมๆแรงๆแต่ 20 บาทเนี่ยเห็นอยู่แล้ว
เอา20 บาทนี่แน่นอน
ใครให้รางวัลสบายพรุ่งนี้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
เราอยากจะถามว่าท่านเป็นใครมาจากไหนยกกองทัพมาจุดประสงค์อะไร
โอ้โห สู้ด้วย
เหม็นเหล้าอ่ะ
ฮะ แกเขาเล่นหรือใครให้กินเหล้า
กินเหล้าอีกแล้วเหรอ
ฮะ
ไม่มีใครให้กินกูซื้อกินเอง
มันจะเสียการแสดงหน้าเวที
เอาเสียก็เรื่องของเขาที่ของกูกินน่ะ
อ้าว นี่ป้ายคณะ
นี่ ไม่มีเหล้าเล่นได้ไหม
เอ้าไม่มีเหล้า ใครจะกินใครจะเล่นได้
นี่
กินก็มึงกินไง
แล้วถ้ากินเมาล่ะ
เมาแล้วหมาไหนที่เล่นได้ เรื่องของกูมึงไม่ต้องมาสนใจในเมื่อมึงไม่ได้มากินกับกู
กูบริสุทธิ์ช่วงนี้
โอ้ยยุติธรรม
นี่
พวกไม่ใครเนี่ย
เฮ้ย
พวกกูคือมหาโจร ลูกน้องมหาโจรกฤษณะ
เฮ้ย
มหาโจร
ไอ้น้อง
เฮ้ยไหนวะกฤษณะ
โอ้ยมาแล้วเฮ้ย
โอ้ขอเดชะ โคตรเท่เลยป่ะ
ใส่กระโปรงเลยดิอัศนัย
อะไร อะไรป่ะ
ใส่กระโปรงให้แบงค์บุญวงศ์หน่อยครับทุกท่านติดกระโปรงให้แบงค์บุญวงศ์ดีๆ
ติดกระบอกติดกระบอก
ชุดเยอะแต่แต่งไม่เคยเรียบร้อย
นี่
ไอ้กูฮะ
ฮะ
เดี๋ยว
ขาติดขา
ง่อยแล้วยังเสือกจะเก่งอีกเนาะ
ไอ้กูก็ดีเมียกูเหนียวแม่งเลย
เฮ้ยช้า
มายืนไปที่เธอไอ้อ่างเถิดเทิง
ไม่ใช่เชิญเอาใช่ค่ะ
เอาละ
เอาแน่นะเอาแน่นะ
เอาจะโหมึงจะกูจะกลัวอะไรคนอย่างกู
รอดน่าจะมีคนอย่างพระองค์เนี่ยจะน่ากลัวตรงไหนเนี่ย
ในเมืองมันของกูอยู่แล้วโคราช
นี่ไม่ใช่เวลามาล้อเล่น
ไหนวะ
กู ในนามของกลุ่มกองโจรขุนโจรกฤษณะ หากรักตัวกลัวความตายองค์กษัตริย์อัศนัยก็ยกกองทัพกลับเข้าเมืองไปซะเถอะ
คนอย่างกูอัศนัย ลองก้าวข้างหน้าคนอย่างกูไม่มีถอยหลังเลย
โอ้โห
ไอ้หนุนไอ้หนุน
เฮ้ยขาติดขาติดขาติด
โอ้ลำบากเนาะเว้ย
เป็นชายพิกลเป็นคนพิการ ที่จะเอาชีวิตมาเสี่ยงก็ได้แต่ว่าใจร้ายไม่ได้ด้วย
เอาไงวะ ได้
พงทรงระวังท่าหน่อย
ไหวแล้วค่ะ โอ้โหควงดาบด้วย ควงดาบเฮ้ยชัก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 
โอ้ย กูเหนื่อยเด้ โอ้มานี่ก่อนตั้งกำลังสู้ก่อน
เฮ้ยแย่แล้วแย่แล้วเฮ้ยระเบิด
ดูท่าไม่ดีอะ ระเบิด
ระเบิด
ระเบิดเฮ้ยระเบิด
ระเบิด ระเบิด ชิบหาย โอ้ชีวิต นี่จะหลอกโจรนะเนี่ย จะเดี๋ยว ไอ้น้อง เอ้าไอ้น้อง ไอ้เดี๋ยว มึงหลอกอะไรของมึงเนี่ย
ระเบิดเลย
โอ้ยบัดซบ
เวียนระเบิด
มึงจะบ้าไงอ่ะ
ไม่บ้าคนบ้าเลยไม่กลัวระเบิด
กูหลอก
ฮะ
กูหลอก
ระเบิดหรอก
เออ
เวียนเลย
เอา
ตะโกนมาบ้านไหนจะไม่กลัวเบิ่งระเบิด
เมื่อกี้องค์อัศนัยจะถูกฆ่าอยู่แล้วกูก็ต้องตะโกนระเบิดระเบิดช่วยองค์อัศนัยไว้ก่อนไง
นี่
เออ
มันก็เสือกตะโกนขึ้นมากูก็กลัวอยู่แล้วเนาะ
เอามันต้องตะโกนนี่ไม่งั้นองค์อัศนัย
ไปเล่นตั้งหลายที่กูเจอแต่ระเบิดหลายที่แล้ว
เฮ้ยมาแล้ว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 
ใครวางระเบิดวะ
มันดักระเบิดไปยังลุง
เฮ้ยมันไม่เห็นมีนี่
ไม่มีหรอก
มันไม่เห็นมี
เสียงเมื่อกี้มันคุ้นมากเลยนะ
ถ้ามีระเบิดมันต้องมีกลิ่นมาก่อนแล้วพอมาจุดมาแล้วมันจะเหม็นๆไอ้อะไรวะเขาเรียกดินปืนแล้วมันจะระเบิดตุ้มทีหลังอันนี้มันไม่มีกลิ่นเลย
แสดงว่าเราโดนหลอกแล้ว
โดนหลอก
เสียงเมื่อกี้มันคุ้นมากเลยนะ
เออคุ้นหูว่ะ
มันเสียงเหมือนไอ้ขนุนลูกลุงเลย
ไอ้ลูกไม่รักดีนั่นเหรอ
คิดดูขนาดกับพ่อมันจะเป็นปรปักษ์ได้
ใช่
ไอ้หนุนไอ้เลวอย่าให้กูรู้อย่าให้กูเจอนะแต่กูเจอมึงที่ไหนล่ะไอ้ขนุนแม้แต่มึงยืนมึงก็ต้องตาย
เฮ้ยกูว่าเปลี่ยนท่าเลย ถ้ายืนตายนะเออเปลี่ยนท่า
นี่ นั่งลงตัว
สารเลวจริงๆ
ฮะ
สารเลวไม่เท่าไหร่กูกลัวแต่สารลอย
สารลอยมีอะไร
หากแม้กูเจอมึงที่ไหน แม้แต่มึงนั่งอยู่มึงก็ต้องตาย
เปลี่ยนท่าไหม
ไอ้หนุน กูว่าเปลี่ยนท่าเถอะนั่งกันเปลี่ยนท่านอนซะ
หรือแม้แต่เห็นมึงนอนมึงก็ต้องตาย
โอ้โห เดี๋ยว กูจะลุกไม่ขึ้นก็เพราะมึงนี่แหละ
ลุกขึ้นมา
เฮ้ยอะไรกันนักหนาเนี่ย
เฮ้ยพวกมึงสองคนหลอกกูใช่ไหม
ถูกต้อง
กูท่าไหนท่าไหนมึงก็จะฆ่าหมดเลยเหรอ
เออ
ยืนก็ฆ่า นั่งก็ฆ่า
เออ
นอนก็ฆ่า
เออ
ไอ้เว้นมึงเก่งขนาดไหนมึงเข้ามาฆ่ากูไหม
มึงแน่ใจใช่ไหม
กูจะบอก
ทำไมแน่แม่ไม่เรียกกูลูกเหรอเคย
เพื่อนกูนี่ไม่ใช่ธรรมดานะ
ทำไมวะ
ถ้ามึงเจอเพื่อนกูแล้วมึงต้องตายแน่นอนนี่นักมวยเก่าเนี่ย
มึงอย่ามาลองกับของกันกู
นี่ครับนักมวยเก่าด้วย
มึงอย่าให้กูขึ้นนะ
รูปร่างอย่างเงี้ยแล้วเป็นนักมวย
เออ
แล้วมึงจะไปเตะก้านคอเขาถึงไหม
บ้าเนี่ยกูจะเจ๊ก้านคอกันไหนกูเจาะยางอย่างเดียว
นี่เจาะยาง
มึงมาแตะกูทำไมเนี่ย
เจาะยางให้มันดู
ไอ้หนอมไอ้หนอม
ทำไม
มึงสู้เลยกูรู้ว่ามึงสู้ได้
ได้หากมึงแน่จริงจับดาบแล้วเข้ามา
กูจะเคยกลัวใคร
นี่ครับเชือดเฉือน
สู้เขาไอ้หนอม เฮ้ย
นี่โอ้โหไม่กลัวใครอยู่แล้วนักมวยค่ายสุรวิชัยเก่า
เฮ้ย ผมท่าโคตรเท่เลยไอ้หนอม
นี่ครับดาวตลกคนเดียวในโคราชที่ตีลังกาได้ลูกออสนี่เป็นไง
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
โอ้โห
สุดยอดครับ
ถ้าไม่ใช่คนทำไม่ได้นะแบบเนี้ย
ตีลังกากลับหลังได้
เฮ้ย มีสลิงป่ะมีสลิงป่ะเนี่ย
ไม่ใช้สตันแมนครับ
มา
นี่เป็นคนสอนเจ้าพนมเดี๋ยวอีกรอบที่ตีลังกาอีกรอบโชว์หน่อย
เออแต่มันไม่ได้อะไรกัน
หลบได้เหรอวะเป่าเกือบขาดแล้วมึง มา
นี่รู้ทางนี่รู้ทาง
สุดยอด
ฝีมือสุดยอดครับ
สุดยอด
นี่เชื่อ เอาเซ
เฮ้ย
ทีมเขาแต่ตัวเองเซ
มา ไอ้น้อง ไอ้น้อง ไอ้น้อง
โชคชะตาฟ้าลิขิตครับอนิจจาน่าสงสาร
ไอ้น้อง
ชีวิตไอ้หนม กลางสมรภูมิรบครับท่านผู้ชม
โอ้ ไอ้น้องตายแล้ว ไอ้น้องตายแล้ว
ตายพ่อมึง
เอาแล้วเป็นไรแล้ว
ไอเวรนั่นจะจากยังปากทองกู
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเราไล่โจรไปหมดแล้วแล้วองค์อัศนัยอยู่ไหน
มานะฮะนี่
ไอ้หนุนไอ้หนุน
โอ้โห
เฮ้ยมึงใส่สีอะไรวะ
โอ้โหแดงบุญวงเปลี่ยนหลายตัวแล้วครับแต่ลูกวัดยังไม่เปลี่ยนใส่สีอะไรครับ
แล้วแต่พงจะใส่เถอะ
ไอ้หนุน
พี่คำบาท
ระเบิดไปยังวะ
ระเบิดมันไม่มีหม่อมฉันหลอก
เอ้า มึงหลอกกูเนี่ย
พี่ค่ะ
โอ้โถ ไอ้หนุนเมื่อกี้กูชนะมันอยู่แล้วมึงไม่เห็นนะมันเสียเปรียบกูโอ้โหมันอยู่ไหนพูดแล้วปีดจะไป
โน่นโน่นอยู่โน่นด้วยค่ะอยู่โน่นด้วยค่ะ
อยู่ไหน
โอ้ยพูดละปีดพูดละปีด
โอ้ย เขาได้ช้าหม่อมฉันไล่ไปหมดแล้ว
รับไปหมดแล้ว
ไล่หมดแล้วพี่ค่ะ
แล้วระเบิดเหรอวะ
ระเบิดมันไม่มีหม่อมฉันหลอก
โอ้โหมึงหลอกกู แล้วมันขาดเอามาใส่ทำไมน่ะ ฮะ
ก็ให้เขารู้ว่าเก่งค่ะ
โอ้โหขอความเห็นใจกับหัวหน้าจะได้ตัดให้ใหม่ฮะ
กูตัดให้ใหม่ตั้งหลายชุด
เฮ้ยแต่ละชุดดูได้กันไหน ตัดแต่ของตัวเองดีๆของลูกน้องตัดแม่งตัดได้กัน
แล้วตอนนี้หุ่นกูดีขึ้นด้วยเล่นฟิตเนสมากใส่ชุดได้ไม่กี่ชุดเองนะเนี่ย
นี่ครับชุดของแบงค์บุญวงศ์แต่ละตัวราคาเป็นแสนครับแล้วชุดของลูกออสล่ะฮะ
แสนขี้กัน
แสนอะไรครับ
แสนสกปรก
และใครก็จะใช้ไหมต่อจากมึงเนี่ย
ไอ้หนุน
พะยะค่ะ
ไอ้หนมแสดงว่าตอนนี้เราปรับขุนโจรกฤษณะได้แล้ว
ปราบได้แล้วพะยะค่ะ
แล้วข้างหน้านั่นคือเมืองพระคุมันของกู
ถูกต้องพะยะค่ะ
แล้วเราจะเข้าไปยังไงเนี่ยกูเป็นหงิกเป็นง่อยขนาดเนี่ย
โอ้ไม่ยากเลยพะยะค่ะ
ยังไงวะ
ถ้าพระองค์อายที่จะเป็นจะเข้าไป
ถ้าหากกูเข้าไปเป็นหงิกเป็นง่อยอย่างเงี้ยลานี่เขาจะรับกู
เรา ต้องใช้แขนเทียมพะยะค่ะ
ใช้แขนเทียม
พะยะค่ะ
ยังไงก็แขนเทียม
เดี๋ยวกันเดี๋ยวนี้ก็มีเสริมมีช่วยเนาะ
ใช่ใช่
แขนอันนี้ใช้ไม่ได้เอาหดกลับไป
เราต้องหาแขนที่มันใกล้เคียงกับแขนฝ่าพระบาท
อ๋อแสดงว่าศัลยกรรม
ไม่ต้องศัลยกรรมพะยะค่ะ
เหมือนพวกคีเลไปทำจมูกทีสองสามรอบงั้นเหรอ
ไม่ ได้เก็ บลองดูอ่ะเก็บแขนไปข้างหลังพะยะค่ะ
ให้กู
อ่ะไอ้
จะไม่ยิบต้อยติ่ง
ให้กูเก็บมือ
นี่แขนเทียมไม่ใช่ค่ะแขนเทียม
โอ้โหมันใกล้เคียงกูมากเลยเนี่ย
โอ้โห มือไม่น่าใส่แหวนเพชรเลย
โอ้พระองค์ นี่ถ้าเกิดไม่สังเกตนี่ไม่รู้เลยนะพระเจ้าค่ะว่าเป็นพระองค์เนี่ยไหน
แล้วถ้าหากยังไงกูต้องยังไงวะ
ลองซ้อม
อ่ะลองซ้อมลองซ้อม
อ่ะหัวเราะดิหัวเราะ
<laughs>
ร้องไห้
โธ่
รักรักรัก
รักรัก
อยากได้เธอเป็นคู่ครอง
เออใกล้ใกล้ใกล้
นี่
ได้ ไอ้บัตรส้ม
ใครคะ
น้อง
พี่หรือข้างหลัง
ข้างหลังหรือข้างหน้า ข้างหน้าครับข้างหน้าเดี๋ยว
โอ้โหอาศัยช่วงชุลมุน
มา ขอให้แบงค์
ไหนลองมาซ้อมขอบคุณไหว้ขอบคุณได้ไหว้ขอบ
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณครับ
ขอบคุณครับ
ไอ้บัตรพระองค์พระยาค่ะถ้าอย่างนั้นเราเสร็จเข้าไปดินเอาหญิงลานีเลยดีกว่าพระยาค่ะ
ว่ายังไง ได้เพราะฉะนั้นจากทหารเตรียมทองหนึ่งกองไปเมืองลานี